สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ
สวัสดีครับ ต้อนรับเข้าสู่รายการ Siamsport เจาะประเด็นนะครับ ประจำวันที่ 2 พฤษภาคมอยู่กับผมโค้ชแอคทันข่าวลิเวอร์พูลครับ
และกันโตน่าล่าข่าวแมนยูครับผม
ครับผมวันนี้นะเน้นไปที่เรื่องราวของทีมหนีตกชั้นนะเพราะว่ามันเข้มงวดเข้ามาเรื่อยๆแล้ว ถ้าจะนับจริงๆ
ใช่
ตอนนี้เหลือประมาณวันที่เราอัดนะ วันจันทร์เนี่ยก็คือเหลือวันอังคารเนี่ยเหลือ 4 นัดก็จะจบซีซั่นแล้ว
ครับ
แล้วโอ้โหตารางคะแนนมันยังเบียดกันอยู่เลยด้านล่าง ยังมีโอกาสตกชั้นกันได้ถึง 6-7 ทีมเลยนะฮะ
7 เลยใช่
ดังนั้นเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกัน เจาะลึกกันดูโปรแกรมดูสถิติดู stat ต่างๆ แล้วลงความเห็นกันว่าใครจะมีโอกาสรอดบ้าง
ครับผมได้เลยนะครับ
นะครับ แต่ว่าก่อนอื่นขอบคุณสปอนเซอร์ก่อนนะฮะ นี่
นี่ครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างก่อนเลยนะครับมากกว่ากีฬาคือน้ำใจนักกีฬาครับจากบริษัทไทยเบเวอเรจจำกัดมหาชนนะครับขออนุญาตหนึ่งเอิดก่อนนะโค้ชแอคนะ
อยู่กับผมไม่ต้องมีคำว่า
ชอบเลยแบบนี้นะครับผม แล้วก็ฝากไว้ด้วยกับทางด้านธนาคารกสิกรไทยนะครับที่มาพร้อมกับ K Plus Application บนมือถือโหลดฟรีอย่าลืมโหลดมาใช้งานกันนะครับ ก่อนอื่นครับไปดูตารางคะแนนล่าสุดดีกว่าเมื่อคืนนี้มี2ทีมในโซนท้ายตารางเจอกันเอง
ครับ
แล้วก็แบ่งแต้มด้วยนะครับ2-2 เลสเตอร์พบกับเอเวอร์ตันนะครับตอนนี้ก็ตารางคะแนนหน้าตาประมาณนี้เลยต้องบอกว่าค่อนข้างบดบี้กันสูสีในส่วนของ7ทีมท้ายตารางนี่ปีเตอร์โบ๊ทบอกเชลซีจะขอสู้ด้วย <laughs> ไม่น่ามั้ง
แต่ว่าทางบทวิเคราะห์จากสกายสปอร์ตเนี่ยเขาตัดถึงแค่วูฟแฮมตันนั่นแปลว่าเขามองว่าอย่างบอร์นมัธอย่างเชลซีที่มี39เนี่ย
37
มันน่าจะรอดอะ
เนาะมันควรจะต้องรอด
ตามทฤษฎีหลายๆปี 90% เกิน 90% ได้39 แต้มมันรอดแล้ว
นะฮะเพราะฉะนั้นเราจะดูที่อันดับ14ลงมานะครับวูฟแฮมตันนะครับตอนนี้37แต้มจากปกติที่ก็มักจะเป็นทีมที่อยู่กลางตารางได้ตลอดนะครับแต่ว่าปีนี้ค่อนข้างร่วงลงมาเยอะเหมือนกันแล้วก็มีเวสต์แฮมอันนี้ก็ช็อกเหมือนกันอันดับ15มี34เลสเตอร์นะครับเมื่อคืนก็ได้มา1แต้มก็มี30แต้มนะครับ
ใช่ ครับ
เหมือนกับลีสเหมือนกับนอตติงแฮมฟอเรสต์ 30แต้มเหมือนกันนะครับแล้วก็2อันดับท้ายตารางที่น่าเป็นห่วงสุดๆเอเวอร์ตัน29แต้มแล้วก็ซาแธมป์ตันครับอันดับบ๊วยเลย24แต้มเท่านั้น7ทีมนี้คือทีมที่อันตรายแล้วก็ยังสุ่มเสี่ยงต่อการตกชั้นทั้งหมดนะครับ
ครับ ครับ โดยเฉพาะถ้าเราดูจากตารางคะแนนเอาแค่ตรงนี้นะ เซาท์แฮมป์ตันต้องการชัยชนะแบบในนัดที่เหลือแบบรัวๆเลยอะ
ใช่
เหลือ4นัดถ้าสมมุติชนะรวด ก็จะได้แค่36แต้มเท่านั้นนะ ซึ่งนั่นแปลว่าไอ้ทีมข้างบนเขาไปเนี่ยเอเวอร์ตันนอตติงแฮมฟอเรสต์ลีดเลสเตอร์รวมไปถึงเวสต์แฮมถ้าพวกนี้ได้เกิน36เป็น37แต้มก็คือต่อให้เซาท์แฮมป์ตัน ชนะนัดที่เหลือเขาก็รอดยากจริงๆอ่ะเขาถึงได้เป็นเต็งหนึ่งที่จะตกชั้นตอนนี้
จริง ถูกต้องนะครับ24แต้มอ่ะมันยังไม่ถึงเลข30เลยอ่ะแล้วจำนวนนัดก็34นัดแล้วด้วย
แต่ ใช่ส่วนถ้าเราดูจากตรงนี้จากโปรแกรมเวสต์แฮมจะได้เปรียบหน่อยตรงที่มีโปรแกรมมากกว่า
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าเพิ่งเตะไป33นัด
ถูกต้อง
แต่ว่าก็ยังอยู่ในข่ายของสุ่มเสี่ยงฮะคือเซาอาจจะเหมือนจองโรงจองศาลาไว้หนึ่งทีม <laughs> แต่พวกเอเวอร์ตันนอตติงแฮมฟอเรสต์ลีดเลสเตอร์รวมไปถึงเวสต์แฮมเนี่ยผมมองว่าพวกนี้โอกาสยังค่อนข้างใกล้เคียงกันเลย
ยังเปิดกว้างอยู่
ยังเปิดกว้างที่จะตกอีก2ทีมได้
ครับผม
นะฮะอ่ะทีนี้ผมจะพาเพื่อนๆครับไปดู stat ก่อนที่เราจะต้องมาเทียบโปรแกรมแน่นอนเดี๋ยวเราต้องเทียบโปรแกรมกันด้วยว่าใครยากใครง่ายกว่าแต่ว่า ถ้าดูจากตรงนี้นะฮะสถิติที่น่าสนใจฟอเรสต์ อาจจะเป็นหนึ่งในทีมที่เสียเปรียบทีมอื่นๆในแง่ของถ้าเกิดสุดท้ายต้องมาตัดสินกันที่ลูกได้เสีย
จ้ะ
ฟอเรสต์เนี่ยติดลบไป32อ่ะ ซึ่งเท่ากับเซาแต่เซาเราตัดไปเลยไงพอเซาเนี่ยดูทรงแล้ว
ใช่ น่าจะไม่รอด
อาจจะจองศาลาแต่ว่านอตติงแฮมฟอเรสต์สมมุติถ้าสุดท้ายไปเท่าลีดไปเท่าเอเวอร์ตันเท่าเลสเตอร์ขึ้นมาจะเสียเปรียบตรงนั้นครับอันนี้ก็ต้องบอกไว้ก่อนนะให้เห็นเงื่อนไขอย่างแรก
ครับ อืม
เงื่อนไขต่อมาสิ่งที่น่าสนใจเอเวอร์ตันกับเซาท์แฮมป์ตันคือ2ทีมที่มี ชนะไม่ถึง 20% ที่เหลือเขาจะอย่างน้อยชนะ 20% กันแต่เอเวอร์ตันกับเซาท์ชนะแค่ 17.6% เซาท์เนี่ยหนักไปทางเป็นทีมจอมแพ้แพ้ 22 เสมอ 6 ชนะ 6 เอเวอร์ตันชนะน้อยแต่เน้นไปทางเสมอ
ครับ ใช่
นะชอบเสมอเสมอ 11 แพ้ 17 แล้วก็ชนะ 6 นะฮะชนะจะมีทางหนักไปทางเสมอเยอะหน่อยเหมือนกัน ในขณะที่ทีมหนีตกชั้นอื่นๆที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ย ชนะอยู่ที่ประมาณ 20-29%
ครับ
ให้เราดูโจทย์ตรงนี้ไว้ ต่อมาอันนี้ครับเดี๋ยวให้ทีมงานกดไปที่ เรื่องการเล่นในบ้านก่อนนะครับทีมที่เล่นในบ้านนี่ครับใน Live Score เนี่ยเขาจะมีแยกตารางคะแนนให้ได้ให้เพื่อนๆดูภาพตามไปเลยนะ
อืม
ทีมที่เล่นในบ้านแล้ว เก็บแต้มได้น้อยที่สุดก็คือห่วยเวลาเล่นในบ้านตัวเองก็คือเซาท์แฮมป์ตันเองนี่แหละครับเก็บได้แค่10แต้มครับน้อยสุดรองลงมาเป็นเลสเตอร์ที่ปีนี้เล่นในบ้านเก็บได้เพียงแค่16แต้มแล้วรองลงมาเป็นเอเวอร์ตัน
ครับ
เรียกได้ว่า3ทีมที่เล่นในบ้านแย่สุดคือ3ทีมนี้
อืม
ส่วนทีมที่เล่นนอกบ้านครับทีมงานไปดูนอกบ้านบ้าง นอกบ้านเล่นแล้วฟอร์มห่วยสุดคือนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับ ได้แค่6แต้มเท่านั้นจากการเล่นมา17เกมเนี่ยเก็บได้แค่6แต้มอ่ะ
โอ้โห แทบไม่เอาเลย
คือแทบจะ ให้3แต้มคู่แข่งเลยไปเยือนนอกบ้านนะฮะในขณะที่เซาท์ รองลงมาก็จะมีพวกมีลีดลีดนี่ได้9แต้มเองก็น้อยมากเหมือนกันแล้วก็มีวูฟแฮมป์ตันได้11เห็นไหม3อันดับสุดท้ายที่เล่นนอกบ้านแย่ส่วนพวกแบบว่าปืนฝืดเอเวอร์ตันในอันดับ1เลยยิงน้อยสุดในลีก27ลูกลองลงมาเป็นเซานี่ติดข่ายมาหลายเรื่องเลยนะ
อืม ครับ
ขณะที่เสียเยอะก็จะเป็นลีดเสียเยอะที่สุดในลีกเลยฮะ67ลูกรองลงมาเป็นฟอเรสต์62แล้วก็เซาท์แฮมป์ตันเสียอันดับ3อีก60ลูกไม่แปลกเลยเซาเนี่ยติดในหมวดแย่ๆเนี่ยมา 3-4 อันอ่ะก็ไม่แปลกที่พวกเขาจะอยู่บ๊วยจริงๆอ่ะ
ถ้าเกิด ถ้าเสารอดนี่คือปาฏิหาริย์นะผมว่านะ
โอ้โห
ด้วยตัวเลขทั้งหมดนะครับ
มันต้องชนะรวด4นัดและทีมอื่นต้องแบบ สะดุดกันยับยับหน่อยอ่ะ
ครับจริงอ่ะคราวนี้ด้วยโปรแกรมที่เหลืออยู่ครับ 4-5 นัดสุดท้ายเนี่ยทีมนี้ตกชั้นต้องเจอใคร ยังไงบ้าง แล้วมีโอกาสจะรอดสูงแค่ไหน
ครับ
มาไล่เรียงกันเป็นลำดับเลยนะครับเอาวูฟแฮมตันก่อนละกันอันดับ 14 ของเรานะครับ พวกเขาเนี่ยมีโปรแกรมจะต้องเจอกับทีมหัวตารางถึง 3 ทีม
อืม
แล้วก็ฟัดกับทีมหนีตกชั้นอีก 1 ทีมนะครับ ก็คือเดี๋ยวจะมีเจอแอสตันวิลล่านะครับ ฟอร์มกำลังดีเลย มีเจอแมนยูด้วย
ไปเยือนนะ
ไปเยือนที่โอลด์แทรฟฟอร์ด ผมบอกเลยว่า <laughs> ปีนี้แมนยูโหดในบ้านนะครับ
ใช่
แล้วก็มีเจอเอเวอร์ตัน สู้กันเอง แล้วก็ไปเยือนอาร์เซนอลอีก อันนี้ถือว่าโปรแกรมค่อนข้าง โหดใช้ได้ นะฮะแต่ว่าก็ต้องบอกว่าฟอร์มของวูฟใน
ใช่
5 นัดหลังเนี่ยถือว่ากำลังกระเตื้องเหมือนกัน เพราะว่าชนะมา
ใช่
3 แพ้ 2
แล้วก็แต้มไง คือโปรแกรมเขาก็ไม่ง่ายนะเจอทีมหัวตารางอย่างแมนยูวิลล่านะเป็นทีมหัวตารางในการพอลุ้นยุโรป
ใช่
วิลล่าแมนยูอาร์เซนอล ไม่ง่ายแต่อย่างน้อยเขามีแต้มตุนไปที่37 และอย่างที่เราบอกจากสถิติสัก30
ครับ
39แต้ม40แต้มส่วนใหญ่ก็เกิน 90% รอด
อืม ถ้าเกิดมีพลิกแบบบ้าคลั่งชนะสักเกมหนึ่งก็น่าจะสบายแล้ว
ดัง ใช่มีเจอตัดกันเองกับเอเวอร์ตันแต่ตรงนี้อาจจะต้องหวังแต้มหนึ่งจากทีมหัวตารางให้ได้บ้างด้วยนะ
อืม
ถ้าจะเอาแบบ play safe ว่าฉันอยู่รอดจริงๆอะไรแบบนี้
ถูกต้องนะครับอ่ะอันดับ 15 ของเราเวสต์แฮม ก็เป็นทีมใหญ่ทีมหนึ่งที่หลายๆคนอาจจะไม่อยากให้ตก <laughs> เพราะว่าก็เป็นทีมที่อยู่บนพรีเมียร์ลีกมานานนะครับ
อืม
มีเจอทีมหัวตาราง 2 ทีมครับ กลางตาราง 1 ทีม แล้วก็หนีตกชั้นกันเองอีก 2 ทีมด้วยกัน มีเจอซิตี้นะครับไปเยือนที่เอติฮัด มีเจอแมนยูในบ้านนะครับที่ลอนดอนสเตเดียม มี ออกไปเยือนเบรนท์ฟอร์ดนะครับ มีเปิดบ้านเจอลีดส์แล้วก็มีออกไปเยือนเลสเตอร์ ฟอร์ม 5 นัดหลังเนี่ยของเวสต์แฮมจะออกแนวเฉลี่ยเฉลี่ยกัน ชนะ 2 เสมอ 1 แพ้ 2 แต่จุดสำคัญของเวสต์แฮมใน 7 ทีมเนี่ยคือเขามีนัดตกค้าง 1 นัด
ใช่
ก็จะค่อนข้างได้เปรียบเล็กน้อยแต่ประเด็นอีกอย่างหนึ่งเหมือนกันเวสต์แฮมยังมีบอลยุโรป
อืม
มีคอนเฟอเรนซ์ลีก
อ่า มาขั้นอีก
ถูกเจอเอเซอัคมานะครับ เพราะฉะนั้นก็ ผมว่าต้องโฟกัสกับลีกแล้วแหละคอนเฟอเรนซ์ไม่น่าจะมีผล
อืม เออ
เสียเยอะถ้าเกิดตกรอบเท่ากับตกชั้น
คือ คอนเฟอเรนซ์เนี่ยนะชนะมันก็ได้ถ้วยอะแต่ว่าเงินรางวัลเนี่ยแม่งน้อยนิดมากๆถ้าเทียบกับว่าถ้าคุณพลาดไปตกชั้นขึ้นมา
<laughs> ใช่
คุณสูญเสียเงินในซีซั่นหน้าไปเป็นร้อยล้านแน่นอนถ้าคุณตกชั้นพรีเมียร์ลีกอะ
ไม่คุ้มเลย
ดังนั้น <laughs> รู้เลยว่าจะเลือกอะไรถ้าเวสต์แฮมจะต้องเน้นจริงๆแล้วตอนนี้เวสต์แฮมมี34แต้มเนาะถ้าตามทฤษฎีอย่างที่เราบอกขออีกสัก5-6แต้ม
จริง นะฮะ ประมาณนั้น
คิดว่าทำได้ไหมจากโปรแกรมเจอซิตี้เจอแมนยูเจอเบรนท์ฟอร์ดเจอลีดเจอเลสเตอร์ผมว่า ไม่คงใกล้เคียงกับ5แต้มจริงๆอะถ้าทำได้นะ
ใกล้เคียงใกล้เคียงคือไปเยือนซิตี้ผมว่ายาก แต่กับการเจอแมนยูในบ้านเนี่ยผมว่ามีสิทธิ์ที่จะพยายามยันเสมอให้ได้ เอาสักหนึ่งแต้มเพราะแมนยูเล่นนอกบ้านไม่ดี
อ่า อาจจะแพ้ก็ได้แต่เสมอก็มีลุ้นเล็กๆใช่ไหม
ถูก แล้วก็เนี่ยเจอลีดส์ที่ฟอร์มไม่ดีก็อาจจะเก็บได้สัก3แต้ม เป็นไปได้อยู่นะ
อืม ดังนั้นผมว่าเวสต์แฮมไม่ค่อยน่าห่วงถ้าเราดูจากตรงนี้
ได้เปรียบนิดนึงมีหนึ่งนัดในมือนะครับ
อ่ะ
ต่อมาอันดับ 16 เลสเตอร์เนี่ยต้องให้แฟนๆพยายามคิดตามไปกับเราเพราะตัวเลข
ใช่
มันจะเยอะนิดนึงนะครับวันนี้ต้องคอยวิเคราะห์กันไปนะครับอันดับ
อืม
16 เลสเตอร์ครับ ก็จะมีเจอทีมกลางตาราง 1 ทีม มีหัวตาราง 2 ทีม แล้วก็หนีตกชั้นอีก 1 ทีม โปรแกรมก็ไม่ได้ง่ายหรือว่ายากมากเกินไป ก็มีออกไปเยือนฟูแล่มนะครับที่คราเวนคอตเทจมีเปิดบ้านเจอกับลิเวอร์พูลนะครับก็ต้องการลุ้น top four เหมือนกัน มีออกไปเยือนนิวคาสเซิลที่เซนต์เจมส์พาร์คอันเนี้ย เผลอๆน่าจะยากสุดแล้ว
หนักเลย
หนักสุดแล้วนะครับ แล้วก็มีเปิดบ้านเจอเวสต์แฮมหนีตกชั้นด้วยกันนะครับ
เออ
ฟอร์ม 5 นัดหลังเนี่ยของเลสเตอร์ ก็จะชนะแค่ 1 เสมอ 2 แพ้ 2 นัดล่าสุดเพิ่งเสมอทางด้านของเอเวอร์ตันมา
ครับ อืม
นะครับ แล้วก็อันดับ 17 ครับลีดส์ โอ้อันนี้หนัก เพราะว่าออกไปมีเจอทีมหัวตาราง 3 ทีม แล้วก็ฟัดกับหนีตกชั้นอีก 1 ทีมด้วยกัน และหนีตกชั้นเนี่ยคือเจอเวสต์แฮมด้วย มีไปเยือนซิตี้ที่เอติฮัดนะครับ มีเปิดบ้านเจอนิวคาสเซิล มีออกไปเยือนเวสต์แฮม แล้วก็มีเปิดบ้านเจอสเปอร์
โอ้โห
อันนี้หนัก
ผมว่าอันนี้หนักกว่าเลสเตอร์อีกถ้าดูจากโปรแกรมนะแล้วลีดเป็นทีมที่ถ้าเมื่อกี้เราเสริมกับสถิติคือเสียประตูเยอะสุดในลีก
อืม ใช่ ใช่ แล้วฟอร์ม 5 นัดหลังสุดไม่ดีเลยครับ ชนะ 0 เสมอ 1 แพ้ 4 อันนี้เป็นทีมที่ฟอร์มกำลังตกต่ำที่สุด
โอ้โห
แล้วก็เจอทีมที่ค่อนข้างแน่นที่สุดในช่วงปลาย
ครับผมอันดับ
นะฮะ
18 ครับฟอเรสต์นะฮะนอตติงแฮมฟอเรสต์มีโปรแกรม 4 นัดที่เหลือก็เจอหัวตาราง 1 ทีมนั่นก็คืออาร์เซนอลแล้วก็กลางตารางนะครับเจอกับเซาขออภัยเจอกับพาเลซแล้วก็เชลซีกลางตารางมันจะดูเหมือนเป็นทีมที่เขาอาจจะไม่ได้ลุ้นอะไรมาก
อือฮึ
ก็อาจจะแรงจูงใจไม่ได้เยอะไง
ครับ
มองว่าง่ายก็ได้ในเรื่องของแรงจูงใจที่พวกทีมกลางตารางจะไม่เยอะ
ครับ
แล้วก็ท้ายตารางเจอเซาท์แฮมป์ตันนะครับฟอเรสต์ถือว่าโปรแกรมก็มีลุ้นเหมือนกันนะอย่างเจอเชลซีเนี่ยเชลซีเขาก็พร้อมสะดุดให้กับทุกทีมในช่วงนี้อาจจะถ้าได้สักแต้มหนึ่งก็ยังโอเคเจอเซาท์มันเป็นตัวตัดกันเองครับถ้าชนะเซาท์ได้แต้มก็พุ่งอีก
ใช่ ครับ
แต่อาร์เซนอลน่าจะยากหน่อยแล้วพาเลซเนี่ยต้องไปลุ้นเอาแต้ม
แต่จุดหนึ่งอ่ะคือการออกไปเยือนเชลซีกับพาเลส คือฟอเรสต์เป็นทีมที่นอกบ้านไม่ได้เรื่องเลยไง
ครับก็จริง
อันนี้คือจุดที่อาจจะเสียแต้ม
ก็อาจจะไปเสียแต้มเยอะหน่อย
นะครับแล้วฟอร์ม5นัดหลังสุดเนี่ยแพ้ไป 4 ด้วย
ครับ
ฟอร์มก็ยังค่อนข้าง run ได้แย่อยู่
คือถ้าอยากอยู่รอดฟอเรสต์อาจจะต้องงัดฟอร์มที่ดีที่สุดที่ตัวเองไม่ได้เล่นมาทั้งซีซั่นนี้แต่เอามาดี4นัดนี้เพื่อรอดให้ได้มาดูกันที่เอเวอร์ตันบ้างโอ้โหเพื่อนร่วมเมืองลิเวอร์พูลของผมเอง
เป็นไง
นะครับโอ้โหไม่เคยร่วงชั้นมานานแสนนานจริงๆนะฮะตอนนี้ต้องบอกว่าพวกเขามีแค่29แต้มอ่ะมันก็เป็นความเสียเปรียบจริงๆนะ แล้วโปรแกรม4นัดของพวกเขาเนี่ยมีเจอหัวตาราง2ทีมไบรตันโคตรโหดอยู่แล้วนะฮะแล้วก็แมนซิตี้ก็โคตรโหดแล้วก็มีเจอทีมกลางตารางอย่างบอร์นมัธนับเป็นทีมกลางตารางนะครับมี39แต้มเท่าเชลซี
ครับ อืม
ส่วนวูฟทีมที่หนีตกชั้นด้วยกันแต่วูฟเนี่ยเขาถึงตอนนั้นถ้าเขาแต้มเขาได้มาแล้วเขาอาจจะรอดไปแล้วก็อาจจะเบาก็ได้
ครับ
ดังนั้นโจทย์สำคัญน่ะถ้าได้แต้มสักหน่อยในเกมเจอกับไบรตันหรือแมนซิตี้ถ้าเกิดสมมติสร้างเซอร์ไพรส์แล้วไปเก็บ2นัดสุดท้ายได้ก็อาจจะมีลุ้นรอดเหมือนกันอันดับ 20 ครับดูโปรแกรมอันสุดท้ายเลยนะฮะเซาท์แฮมป์ตันทีมที่เราพูดกันว่าน่าจะจองศาลาจริงๆนะฮะ มีโปรแกรมเจอฟอเรสต์นะไปเยือนแล้วก็เจอฟูลแลมไปเยือนเจอไบรตันไปเยือนเยือน3นัดเลย
โอ้โห
อะไรมันจะขนาดนั้นเยือน3นัดนะครับแล้วทิ้งท้ายเจอกับลิเวอร์พูลได้เล่นในบ้าน ก็ถือว่าโปรแกรมหนักครับเป็นกลางตาราง2หัวตาราง2เลยก็คือไบรตันกับลิเวอร์พูลกลางตาราง1แล้วก็หนีตกชั้น1
อันนี้หนักแม้ว่าได้กลับมาเล่นในบ้านเกมหนึ่งแต่เป็นเกมที่เจอลิเวอร์พูล
ใช่และโจทย์เมื่อสักครู่นี้อย่างที่เราบอกพวกเขาต้องพยายามชนะอะ ถ้าชนะ3นัด บวก9 33ผมว่ายังน้อยไปเลยอะ
ครับ
ดูจากแต้มของทีมอื่นอะ
จริง น้อยมาก
เหมือนกับเซาอาจจะต้องพยายามชนะให้ได้ทั้ง4นัดด้วยซ้ำหรือชนะสัก3เสมอสัก1
แล้วภาวนาเลยให้ทีมอื่นสะดุด
โอ้โหแล้วดูจากโปรแกรมที่พวกเขาเจอแสดงว่ากับเซานี่นะนัดกับฟอเรสต์แทบจะต้องชนะแบบสถานเดียว
ครับ
เลยอ่ะมันเป็นการตัดกันเองอ่ะ
อ่ะคราวนี้วิเคราะห์เลยครับโค้ชแอคเอาสัก3ทีมอ่ะคาดการณ์ที่ว่า3ทีมไหนที่น่าจะร่วง
ที่ตกใช่ไหม เซาผมว่าด้วยแต้มที่มันมีน้อยเกินไปไม่น่ารอด
ลงใต้ไปก่อนเลย
ลงใต้แล้วก็ลงไปใต้ลีกพรีเมียร์ลีกด้วย
ใต้ลีกด้วย
ก็
ครับ
ไปอยู่แชมเปี้ยนลีกไม่ใช่แชมเปี้ยนลีกแชมเปี้ยนชิพนะฮะ
แชมเปี้ยนชิพ
เมื่อกี้นี่เราพูดกันทีมไหนนะที่เราบอกว่าโปรแกรมหนักมาก
ลีสครับ
ผมว่า ลีดไม่น่ารอดว่ะ มาตรฐานลีดผมว่าไม่ได้แต้มแน่เจอกับนิวคาสเซิลเจอกับแมนซิตี้ชั่วโมงนี้ผมว่าลีด
ครับ
แต้มไม่ได้และไปเจอเวสต์แฮมเนี่ยผมว่าเวสต์แฮมก็ดูมาตรฐานดีกว่าลีดนะความรู้สึกผมอะ ก็อาจจะไม่ได้3แต้มแต้มอีกเจอกับสเปอร์อาจจะดูปอแปะในช่วงหลังแต่พอหลังจากไลอันเมสันเข้ามาสิ่งหนึ่งที่กลับมาคือสปิริตนะผมว่ากลับมาแบบก็แพ้ยากขึ้นอะ
ครับ
ดูแล้วอาจจะได้แต้มน้อยมากและอาจจะเป็นลีดที่ตามไปอีกอันหนึ่งในมุมของผมนะ
อืม อีกทีมนึงอาจจะดูเดายากหน่อย
ส่วน อีกทีมนึงเนี่ยผมว่าไม่ฟอเรสต์กับเอเวอร์ตันผมว่าเลสเตอร์ยังมีมุมรอดได้ด้วยความที่เจอทีมกลางตาราง2ทีมสำหรับผมนะ
ครับ
ใจผมอะยังอยากให้เอเวอร์ตันอยู่ต่อนะ
อ่า
มันเป็นคู่แข่งร่วมเมืองเป็นสีสันนะฮะอ่ะผมอาจจะแบบเดาด้วย sense แล้วกันผมว่าฟอเรสต์ไม่รอดแล้วกันผมว่าฟอเรสต์ยังมีอะไรไม่รู้ว่าเกมนอกบ้านที่ย่ำแย่อย่างที่เราพูดมาจริงๆแย่จริงๆอ่ะเป็นฟอเรสต์อีกทีมหนึ่งฟอเรสต์อาจจะตกที่อันดับที่18
โอเค อืม ครับผมก็มองคล้ายๆกันคือ3ทีมที่จะตกไปเนี่ยมันจะอยู่ใน4ทีมอันดับท้ายนี่แหละแต่ว่าผมอาจจะให้เอเวอร์ตัน เป็นประวัติศาสตร์เลยที่ตกเป็นครั้งแรกตั้งแต่ผมดูบอลมา
ก็เป็นไปได้ฮะเป็นไปได้
ใช่ใช่ก็เลยอาจจะเป็นลีดส์ที่โปรแกรมหนักฟอร์ม5นัดหลังไม่ได้เรื่องนะครับแล้วก็เซาท์ที่น่าจะแบเบอร์อีกหนึ่งทีมเหมือนกัน
ครับ
ลองให้ทางบ้านแสดงความเห็นแล้วกันว่า 3ทีมที่มีโอกาสจะตกชั้นมากสุดในใจของคุณจะเป็นทีมไหนคือไม่ต้องคุณจะดูสถิติก็ได้ที่เรามาเผยแผ่กันวันนี้หรือว่าจะเอาจาก
ใช่
ความรู้สึกในใจก็ได้
ในใจคุณก็ได้ คุณอาจจะรู้สึกว่าไม่แน่เลสเตอร์อาจจะตกก็ได้เพราะจริงๆเลสเตอร์ก็เพิ่งมี30แต้มเหมือนกัน
จริง
เลสเตอร์ก็ตกได้เหมือนกันนะเอาจริง
ก็มองได้ ครับเดายากช่วงท้ายนะครับโอเคประมาณนี้ครับโค้ชแอคครับ
เดายากครับ ครับผมก็นั่นแหละฮะเรื่องราวที่เรานำมาฝากในวันนี้แล้วเดี๋ยวผมว่า นัดท้ายๆประมาณนัดที่ 37 มันอาจจะแบบว่าเป็นนัดที่เราเห็นแต้มแล้วจริงๆเราอาจจะมาวิเคราะห์กันอีกทีหนึ่งเพื่อแบบว่าตัดเชือกสุดท้ายอีกทีหนึ่ง
โอเค
นะ
ได้
ก็เดี๋ยวเรามาว่ากันนะครับวันนี้ก็ขอบคุณด้วยนะครับแล้วก็ขอบคุณสปอนเซอร์ด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นเครื่องดื่มตาช้าง
นี่ครับน้ำแร่ธรรมชาติตราช้างคอบอลคอช้างคอเดียวกันนะรวมไปถึง
นะครับ
KBank ครับหรือว่าธนาคารกสิกรไทยที่มาพร้อมกับ K Plus นะครับดีสารพัดเลยนะครับก็อย่าลืมโหลดมาใช้งานกันได้นะครับผม
ครับผมก็ขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับแล้วก็เราสองคนแล้วก็ทีมงานลาไปก่อนนะครับเดี๋ยวเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ดูซิว่าจะเป็นตอนเกี่ยวกับเรื่องอะไรนะครับก็จัดเต็มโลกลูกหนัง
ครับ เข้มข้นฮะ
เข้มข้น <laughs> ทุกบทวิเคราะห์
ครับ
เพราะฟุตบอลไม่ได้จบแค่ในสนาม
ถูกต้อง
นะครับวันนี้ขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนนะครับพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สนับสนุนโดย เครื่องดื่มตราช้าง ธนาคารกสิกรไทย บริการทุกระดับประทับใจ